Three, two, one, let's go.
Hello everyone สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูtatarอีกแล้ว แต่วันนี้คุณครูอยู่ในน้ำเลยลอยน้ำ Hello everyone, my student สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับ teacher tatarอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้คุณครูลงไปสอนในน้ำไม่ไหวนะครับ ขึ้นมาสอนตรงนี้ดีกว่าเนาะ <laughs> อ่าวันนี้นะครับ คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับการ Present about the clothes you are wearing อ่าก็คือการ present เกี่ยวกับเครื่องแต่งกายหรือว่าเสื้อผ้าของนักเรียนที่นักเรียนสวมใส่นั่นเองนะครับอ่านักเรียนคิดว่ายากหรือเปล่า ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่เราจะไป present เนี่ย เราจะมาทวนกันก่อนว่านักเรียนเรียนอะไรไปบ้าง โอเคไหมครับอ่าสิ่งที่นักเรียนเรียนเลยอย่างแรกก็คือ clothes ใช่ไหมครับ หรือเสื้อผ้านั่นเองนะครับอ่าในเรื่องเสื้อผ้านี่ก็มี vocabulary หรือว่าคำศัพท์เกี่ยวกับเสื้อผ้ามากมายที่คุณครูให้ไปเนาะอ่ายกตัวอย่างเช่น shirt หรือเสื้อเชิ้ต t-shirt เสื้อยืด trousers อ่ากางเกงขายาว shorts กางเกงขาสั้นนะครับ shoes รองเท้านั่นเองอ่าโอเคไหมครับ อ่าเรื่องที่สองเกี่ยวกับเรื่อง conversation conversation ก็คือการสนทนาระหว่าง A กับ B อ่ายังจำได้อยู่ใช่ไหม เช่น A จะพูดว่า what is he wearing อ่าผู้ชายคนนี้เขากำลังสวมอะไรอยู่ เวลาตอบถาม he ตอบ he นะครับ he is wearing a shirt and trousers ผู้ชายคนนี้สวมเสื้อเชิ้ตและกับกางเกงขายาวเนาะ ถ้าเป็นผู้หญิงเราใช้คำว่าอะไรครับ ติ๊กต็อก she นั่นเองนะครับ S H E she ใช้กับผู้หญิงคำถามก็จะเป็น What is she wearing ผู้หญิงคนนี้สวมอะไรอยู่อ่าเวลาตอบถาม she ตอบ she she is wearing a red dress ผู้หญิงคนนี้กำลังสวม dress สีแดงนั่นเอง ต่อมาเรื่องที่สามนะครับอ่าเกี่ยวกับ vocabulary vocabulary ในบทนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ uniform ใช่ไหมครับ uniform ก็คือชุดเครื่องแบบนั่นเอง ชุดเครื่องแบบที่รูปที่คุณครูส่งให้เป็นรูปเครื่องแบบชุดนักเรียนใช่ไหมครับอ่าชุดนักเรียนก็จะเป็นของผู้ชายก็เป็น shirt ใช่ไหมครับ เสื้อเชิ้ตผู้หญิงเป็น blouse อ่า เป็นเสื้อนักเรียนผู้หญิง ผู้หญิงมี skirt กระโปรงใช่ไหมครับอ่าผู้ชายก็จะมีอีก belt หรือเข็มขัดนั่นเองนะครับอ่าเรื่องที่สี่ เรื่องอะไรเอ่ยเรื่องที่สี่ matching matching ก็คือการจับคู่ จับคู่คำศัพท์อ่าให้ตรงกับรูปภาพที่กำหนดให้ใช่ไหมครับอ่าโอเคไหมอ่ะเราจะโยกย้าย location กันนิดหน่อยนะครับ เปลี่ยนสถานที่บ้างอะไรบ้าง <laughs> อ่ะโอเคนะครับ วันนี้คุณครูจะทำการทดสอบนักเรียนนะครับ ทดสอบเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะเหรอ อืม ก็เกี่ยวกับเรื่องที่นักเรียนเรียนมานั่นแหละครับ มานักเรียนจะมีความรู้มากน้อยแค่ไหน อ่า การทดสอบแบบเดิมๆ การเขียน การกาแบบเนี้ย นักเรียนอาจจะเบื่อแล้วแหละ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนอัดคลิปนั่นเองนะครับ วันนี้อัดคลิปส่งคุณครู Present about the clothes you're wearing อ่า ให้เรียน present อ่า เกี่ยวกับเสื้อผ้าที่เรียนสวมใส่เนี่ย ว่าวันเนี้ยนักเรียนสวมใส่อะไรอยู่ เช่น today I'm wearing a t-shirt ใช่ไหมอ่า ถ้าจะให้ดีเนาะ ใส่สีเข้าไปด้วย อ่า I'm wearing a yellow and white t-shirt อ่า ฉันกำลังสวมเสื้อยืด สีเหลืองสีขาวอยู่นะครับ อ่า ที่สองดูนะครับ ชิวอ่า หมวกแบบนี้ I'm wearing a white and blue นะครับ หมวกแบบนี้เรียกว่า cap นะครับ หมวกแก๊ปนั่นเอง I'm wearing a white and blue cap ฉันกำลังสวมหมวก สีเหลือง เอ้ย <laughs> สี สีขาวกับสีน้ำเงินนั่นเอง โอเคไหมครับ ยากไหม วันเนี้ยคุณครูอ่ะมีคลิปดีๆจากคุณครูหนูนิดให้ดู ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย let's go.
Hi everyone, my name is Nipaporn Panomta. Today I am wearing red and white blouse, black skirt and black shoes. Bye bye.
อ่า ชมคลิปตัวอย่าง teacher หนูนิดจบแล้ว ยากไหมครับ ไม่ยากเลยเห็นไหมอ่าเรามาดูงานของนักเรียนนะครับ ที่ต้องถ่ายคลิปส่งคุณครูเนาะอ่าคุณครูกำหนดให้อย่างน้อย นักเรียนต้องพูดคำศัพท์เกี่ยวกับเสื้อผ้าเนี่ยอย่างน้อย สาม ชิ้น โอเคไหมครับอ่าอะไรก็ได้ที่เราสวมอยู่ สาม ชิ้น แต่ถ้าใครอยาก present เยอะกว่า สาม ชิ้นได้ไหม ได้เลยนะครับ very good มากเลยนะ
แค่เรากล้าที่จะพูด กล้าที่จะคุยออกมา ไม่ต้องกลัวว่ามันผิดนะครับถึงแม้คุณครูพูดก็มีมีถูก <laughs> มีถูกบ้างมีผิดบ้าง ไม่ต้องอายนะครับนักเรียนคุณครูรอชมอยู่นะครับนักเรียน ส่งมาเยอะนะ Goodbye.